บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนเช่นเคยนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและก็วันนี้ค่ะเราก็ได้รับเชิญนะคะจากนักจิตวิทยาค่ะจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะคุณวรรณสิริปัญโญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะก็ใกล้ เข้าพรรษาแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อาจจะมีการที่แบบว่าคิดว่าเราควรจะ เลิกเหล้าในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นกันช่วงนี้ก็จะเริ่มมีการประชาสัมพันธ์จากหลายๆที่นะคะ
ค่ะ
ทั้งในทีวีทั้งอาจจะเป็นใกล้ๆบ้านเราที่เริ่มชวนเรื่องของการเลิกเหล้าเข้าพรรษาหรือทำความดีเพื่อพ่อแม่นะคะแต่จริงๆสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนาะช่วงนี้ก็มีคนคุยกันเรื่องของการดื่มเหล้าหรือการใช้สุรากันเยอะเหมือนกันนะคะแต่เชื่อว่าท่านผู้ฟังก็
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างคุ้นเคยนะคะรู้จักกันเป็นอันดีเนาะเรื่องเหล้านะคะ
ค่ะก็กับสังคมไทยของเรานะคะดูว่ามันจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่างานบุญหรืองานไหนๆเนี่ยก็จะมีสุราเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทุกๆงาน
ใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันเห็นกันจนชินตานะคะไม่ว่าจะเป็นงานอย่างที่คุณทัศวรรณบอกงานเลี้ยงต่างๆนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง ร้านค้าร้านอาหารปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกันทุกร้านเนาะเกือบจะทุกร้านนะคะ
ค่ะ
ที่ก็จะมี สุราที่จะเอามาจำหน่ายนะคะแล้วก็เราก็อาจจะสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ก็มีสุราด้วยหรือแม้กระทั่งเวลา ประชาชนพี่น้องเราไปเที่ยวกันบางทีก็พกพาไปด้วยก็มีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เรื่องการของการดื่มสุราเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่คนเราคุ้นเคยกันแม้กระทั่งเด็กเล็กๆก็รู้จักนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเด็กๆเห็นผู้ใหญ่ดื่มเหล้ากันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เกิดการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้น เราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะว่าจริงๆแล้วสุราเนี่ยจะจำกัดอายุของผู้ดื่มใช่ไหมคะสำหรับผู้ดื่มผู้ซื้ออยู่ที่อายุไม่เกินไม่ต่ำกว่า18ปีใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะเริ่มเห็นเด็กที่อายุน้อยลงเนาะที่เริ่มดื่มสุรานะคะ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงระดับอายุแล้วนะคะชายหญิงเนี่ยมีการกินที่เท่ากันไหมคะ
อืมค่ะนอกจากอายุที่เกี่ยวข้องคือเด็กเล็กๆกินไปนิดหน่อยก็จะมีผลกระทบหรือว่าเมาได้นะคะเขาบอกว่าเพศที่แตกต่างกันเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยใครกินแล้วเมากว่าถ้าให้เดาคุณทัศวรรณคิดว่ายังไงคะ
ผู้หญิงจะเมาง่ายกว่าหรือเปล่าคะ
โอ้ค่ะเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยโดยสภาพร่างกายนะคะโดยลักษณะของร่างกายของคนเราเนี่ยก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะผู้หญิงกับผู้ชายนะคะทีนี้เขาก็เลยมีคนสงสัยอย่างที่เราสงสัยค่ะเขาก็เลยทำการทดลองโดยให้ผู้ชายกับผู้หญิงที่มีน้ำหนักมีส่วนสูงมีรูปร่างที่ใกล้เคียงกันลองไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในปริมาณเท่าๆกันนะคะดื่มเหล้าในปริมาณที่ใกล้เคียงกันเท่ากันเลยเนาะ
ค่ะ
ก็จะพบว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่าผู้ชายก็แปลว่าผู้หญิงกินเหล้าแล้วก็เราก็จะเมาเร็วกว่านะคะ
ค่ะ
แต่ที่นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากเราจะเมาเร็วกว่าแล้วนะคะเขาบอกว่าร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยจะใช้เวลาในการกำจัด แอลกอฮอล์หรือว่าพิษเหล้าที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราเนี่ยใช้เวลามากกว่าผู้ชายด้วยนะคะ ก็คือว่าเขาลองให้ดื่มเบียร์ประมาณ4แก้วเท่ากันนะคะปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยดื่มได้น้อยกว่าผู้ชาย เนาะแล้วก็ ในเวลา6ชั่วโมงเนี่ยผู้หญิงจะใช้เวลาในการกำจัดแอลกอฮอล์พวกนี้ถึงจะหมดนะคะแอลกอฮอล์ไอเบียร์4แก้วในขณะที่ผู้ชายใช้เวลาแค่4ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะก็แปลว่าถ้าเกิดผู้หญิงผู้ชายรูปร่างเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราตัดปัญหาเรื่องรูปร่างสัดส่วนอะไรไปเนี่ยปริมาณเหล้าเท่ากันหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่ากันผู้หญิงก็จะเมาเร็วกว่าแล้วก็ กำจัดแอลกอฮอล์ที่ตกค้างในร่างกายเนี่ยได้ไม่ดีเท่าผู้ชาย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าผู้ชายกินเหล้าแล้วดีกว่าเนาะ
ค่ะ ที่เราพูดถึงกันว่าการดื่มเหล้าในสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราไม่ปกติละ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันบ่อยๆเลยนะคะนั้นเราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆเวลาเราเห็นใครที่ดื่มเหล้าเยอะๆแล้วเราอาจจะไปทักไปถามเนาะทุกคนก็จะปฏิเสธว่าอุ๊ยเขาไม่ได้ติดเหล้านะหรือเขากินอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติหรือมันไม่มี คิดว่าไม่มีผลเสียต่อร่างกายหรือต่อตัวเองในด้านใดๆนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะพอสังเกตได้นะคะว่าอุ๊ย ระดับนี้เนี่ยเราควรจะหยุดพักได้แล้วหรือว่าเราควรจะลดการดื่มได้แล้วนะคะอันดับแรกเลยถ้าให้สังเกตตัวเองคงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากนะทุกคนก็จะรู้สึกอุ้ยมันนิดหน่อยนะคะหรือไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าหนึ่งคนใกล้ชิด คนในครอบครัวเริ่มทักละโอ้อันนั้นแสดงว่าเราอาจจะดื่มในปริมาณที่มากกว่าปกติหรือมากกว่าปริมาณที่พอเหมาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรอบข้างอาจจะเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเช่นกินเยอะเกินไปเริ่มติดลมละนะติดลมกันบ่อยๆกินนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าร่างกายของเราเนี่ยเริ่มมีอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเริ่มมีอาการแทรกซ้อนทางร่างกายอันนี้ถ้าเป็นในระดับที่ดื่มทั่วๆไปเนาะยังไม่ได้ป่วยหรือว่ามีอาการอย่างอื่นนะคะ และอย่างเช่น บางคนเนี่ยก็อาจจะ มีอาการมึนงงนะคะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมีอาการมึนงงสับสนเนาะไม่สดชื่นนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของความจำนะคะเป็นความจำระยะสั้นหรือความจำที่เกิดหลังจากที่ดื่มสุราเมาไปแล้วเนาะเอ๊ะเมื่อคืนกลับมาบ้านได้ยังไง
ค่ะ
เมื่อคืนทำอะไรลงไปบ้างจำไม่ได้แล้วนะคะเอ๊ะถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยโอ้น่าจะพิจารณาเรื่องของการหยุดดื่มได้แล้วนะคะหรือบางคนมากขึ้นมาอีกหน่อยอาจจะเริ่มมือสั่นตอนเช้าเริ่มมือสั่นละนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงหรือมีโอกาสหรือเคยเกิดอุบัติเหตุหลังจากที่ดื่มสุราไปบ้างแล้วอาจจะ รถล้มรถแฉลบนะคะหรือเดินเซตกท่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับการบาดเจ็บหลังจากการดื่มแม้เพียงเล็กๆน้อยๆก็เป็นสิ่งที่ควรจะเตือนตัวเองหรือควรจะเริ่มพิจารณาเรื่องของความระมัดระวังได้แล้วนะคะ
ค่ะ เห็นผลกระทบแบบนี้เนี่ยคือแอลกอฮอล์เนี่ยมีส่งผลต่อร่างกายในส่วนไหนบ้างคะ
มีหลายส่วนเลยนะคะอันนี้อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วทบทวนกันนิดนึงนะคะถ้าใน
ค่ะ
ส่วนของร่างกายของคนเรานี้ร่างกายของคนเรานี่มันประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อระบบประสาทน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอลกอฮอล์มันก็จะดูดซึมไปได้ทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบของแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะไปได้ทั่วเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆหรือความผิดปกติต่อร่างกายที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะตับอักเสบตับแข็งเนาะหรือตับอ่อนอักเสบอันนี้ก็จะเป็นเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า
ค่ะ
ในแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพิษที่ปะปนอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ตับเป็นที่ที่กำจัดพิษที่เกิดขึ้นหรือเมื่อเราบริโภคอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยตับก็จะเป็นส่วนที่กรองเนาะแล้วก็คอยช่วยกำจัดพิษนั้นมันทำหน้าที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็อาจจะทำให้ตับเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตับอักเสบตับแข็งนะคะ หรือตับอ่อนอักเสบด้วยนะคะตับอ่อนอักเสบนี่บางทีมันก็ลามไปถึงมีผลกระทบต่อคนที่มีความเสี่ยงของเบาหวานหรือคนที่ มีภาวะเบาหวานอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นอันตรายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะกระเพาะอาหารอักเสบเป็นแผลในกระเพาะอาหารเป็นมะเร็งทางเดินอาหารหรือความเสี่ยงของมะเร็งทางเดินอาหารและลำไส้นะคะ อันนี้เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่คนที่ดื่มสุราไม่ค่อยกินอะไรกันเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำย่อยก็ออกมาตามปกติใช่ไหมคะคนเรามันต้องหิวอะเนาะน้ำย่อยก็อาจจะไปกัดกระเพาะส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือโดยตัวเหล้าเองก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เหล้ามี อย่างที่เราทราบนะคะเหล้าเนี่ยไปทำให้ระบบการสูบฉีดโลหิตหรือระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันก็ต้องทำงานเยอะเนาะเพราะนั้นความดันโลหิตสูงก็ตามมานะคะ หลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบกระดูกพรุนเนาะเพราะเหล้าก็จะไปทำลายอะไรล่ะพวก
ค่ะ
เกลือแร่หรือแคลเซียมหรืออะไรต่างๆที่เราบริโภคเข้าไปใช่ไหมคะหรือบางทีบางส่วนก็จะต้องไปดึงออกมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปงั้นเหล้ามันก็จะไปขัดขวางเพราะฉะนั้นก็จะทำให้กระดูกพรุนหรือคนที่มีโรคเกาต์อยู่แล้วนะคะก็มีความเสี่ยงหรือมีอาการของโรคเกาต์เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะทางด้านร่างกายเนาะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เขามีผลการศึกษาพบว่าใช้ดื่มสุราไปนานๆนะคะก็มีผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องของสมรรถภาพทางเพศหรือการหลั่งฮอร์โมนทางเพศได้พอสมควรเลย
ค่ะแล้วเกี่ยวกับด้านสมองล่ะคะ
ค่ะในส่วนของสมองนะคะก็แอลกอฮอล์ก็จะไปทำลายสมองก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือจะทำให้ความจำเสื่อมช่วงแรกๆเราอาจจะเป็นหลงๆลืมๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะหรืออาจจะเป็นแค่ในช่วงที่เราเมาเหล้าเท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีผลต่อความจำหรือความสามารถในการคิดใช้เหตุผลนะคะหรือการใช้สมาธิการตั้งสติในการทำสิ่งต่างๆเนาะทีนี้สมองเนี่ยควบคุมเรื่องของการทรงตัวด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มสุราดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของการทรงตัวเนาะการเคลื่อนไหวนะคะ
ค่ะ
บางคนก็จะมีปัญหาเลือดออกในสมองปลายประสาทพิการนั้นหลายคนก็จะเจอปัญหาว่าชาตามมือตามเท้าเนาะ เนื่องจากการกินเหล้านะคะแล้วมีความเสี่ยงอีกอันนึงสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ถ้าเกิดไปดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยก็มีผลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์โดยเฉพาะในเรื่องของความผิดปกติทางสมองเสี่ยงต่อภาวะปัญญาอ่อนเสี่ยงต่อการพัฒนารูปร่างนะคะก็จะมีใบหน้าที่ผิดปกติแล้วก็เด็กหลายคนก็จะมีความผิดปกติของหัวใจด้วย
ค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเราพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วก็ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่าถ้าเราอยากจะเลิกดื่มล่ะคะแล้วเราจะทำยังไงพักกันสักครู่ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้ เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th.
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณวรรณสิริปัญโญค่ะที่วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของ แอลกอฮอล์นะคะการ ช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วก็จะ บางคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะลดละเลิกการดื่มสุราค่ะแล้วก็ช่วงแรกก็พูดคุยกันไปบ้างละเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
แอลกอฮอล์เป็นยังไงแล้วก็มีผลกระทบอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ จะถามคุณวรรณสิริดีกว่าว่าถ้าสมมุติเรากินมา เป็นเวลานานกินปริมาณที่เยอะๆด้วยเนี่ยเราจะมีอาการทางจิตบ้างไหมคะ
ค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของอาการทางจิตนะคะ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะเรื่องของอาการลงแดงหรืออาการที่เกิดขึ้นจากการขาดสุราหรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอาการถอนพิษสุราเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในหลายๆคนนะคะอาจจะดื่มต่อเนื่องกันมาหลายๆวันดื่มเยอะๆอย่างช่วงเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเจอกันอยู่บ่อยๆดื่มกันเยอะๆตั้งแต่วันเริ่มต้นเทศกาลไปจนกระทั่งหมดเทศกาลนะคะดื่มต่อเนื่องกันมาหลายวันดื่มจนเมาดื่มในปริมาณที่มากแล้วอยู่ๆพอหมดเทศกาลแล้วเราก็หยุดกระทันหันหรือลดปริมาณกระทันหันนะคะเพราะนั้นก็จะเกิดอาการ ที่เราเรียกว่าเป็นอาการถอนพิษสุราหรืออาการตื่นตัวของระบบประสาทอัตโนมัติเกิดขึ้นซึ่งสำหรับคนที่ดื่มมากจนถึงขั้นติดสุรา กินทุกวันกินเยอะๆนะคะ ก็อาจจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้เมื่อหยุดดื่มหรือลดปริมาณลง น้อยกว่าที่ปริมาณที่ตัวเองเคยกินนะคะนี่มี2กลุ่มเนาะกลุ่มแรกคือไม่ได้ดื่มถึงขั้นติดนะคะแต่ว่าดื่มต่อเนื่องมาจนกระทั่ง ดื่มต่อเนื่องมากๆต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วก็จนกระทั่งวันนึงเนี่ยเราอาจจะหยุดกระทันหันนะคะกับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ติด แล้วก็อยู่ๆแล้วก็ลดปริมาณลงมากหรือว่าหยุดดื่มนะคะ
ค่ะ
นั่นอาการถอนพิษสุราก็จะเกิดขึ้นตามมาอาการพวกนี้จะเกิดขึ้นภายใน 6-8 ชั่วโมงแรกหลังจากการหยุดดื่มนะคะอาการที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเริ่มมีอาการใจสั่นนะคะมีอาการสั่นเนาะ วิตกกังวลกระวนกระวายนะคะบางคนมือสั่นนอกจากใจสั่นแล้วเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะเหงื่อแตกหัวใจเต้นเร็วถ้าวัดความดันก็คงจะเห็นละค่ะว่าความดันโลหิตสูงขึ้นนะคะ หลายคนจะมีอาการหงุดหงิดกระสับกระส่ายเนาะอาการถอนพิษเนี่ยก็จะเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะหลายคนอาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นพูดเพ้อ
ค่ะ
พูดเรื่อยเปื่อยพูดที่คนอื่นไม่รู้เรื่องด้วยนะคะอาจจะพูดจาสับสนพูดในเรื่องที่ไม่มีใครเข้าใจหรือเพ้อเป็นเรื่องๆไปอย่างเงี้ยนะคะบางคนจะมีอาการสับสนเนาะอยู่ที่บ้านบอกอยู่สวนลำไยหรือบางคนมาถึงโรงพยาบาลแล้วยังบอกว่าตัวเองอยู่ที่ทุ่งนาหรืออยู่ที่ไหนๆซึ่ง อาจจะเข้าใจสับสนเรื่องสถานที่วันเวลาได้นะคะหรือบางคนมีความคิดหลงผิดมีประสาทหลอนเนาะอาจจะมองเห็นอะไรอย่างอื่นที่คนอื่นเขามองไม่เห็นกันอาจจะเห็นคนที่ตายมาแล้วหรือเห็นคนอื่นๆหรือเห็นอะไรบางอย่างที่คนที่อยู่ด้วยกันนะเวลานั้นมองไม่เห็นนะคะไม่ได้เห็นไปด้วยบางคนก็มีประสาทหลอนทั้งทางหูด้วย
ค่ะ
ได้ยินเสียงแว่วได้ยินเสียงคนพูดได้ยินเสียงคนมาคุยด้วยได้ยินเสียงคนมาตำหนิด่าว่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนมีประสาทหลอนทางผิวหนัง มีความรู้สึกเหมือนมีตัวแมลงอะไรที่มาไต่อยู่ตามเนื้อตามตัวเนาะหรือบางคนก็จะอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่มันผุดขึ้นมาจากผิวหนังได้นะคะหรือบางคนอาจจะ ตาพร่าตาลายอย่างที่ชาวบ้านเราจะเรียกกันนะเนาะมองผนังไปเห็นอะไรที่มันเงาเงาแล้วก็จะเข้าใจว่าตามผนังเนี่ยมีแมลงหรือมีอะไรที่มันไต่ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่มีแต่ว่ามันเป็นแสงเงาที่การรับรู้ทางตาของเรามันบิดเบือนมันเสียหายไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ อาการพวกนี้เนี่ยควรจะค่อยๆหายไปภายใน 3-4 วันนะคะ เป็นเรียกเราจะเรียกว่าเป็นการถอนพิษสุราแบบธรรมดาโดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่ไม่ได้ดื่มจนติด
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าดื่มจนติดแล้วเนี่ยอาการพวกนี้อาจจะมีนานกว่านั้นนะคะแต่ทิ้งไว้คงไม่ดีแน่เนาะเพราะว่าบางทีบางคนก็จะมีเรื่องเนื่องจากบอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีเรื่องของอารมณ์ที่หงุดหงิดใช่ไหมคะกระสับกระส่ายกระวนกระวายอยู่เนี่ยนั่นหลายครั้งแล้วที่เราเจอก็อาจจะมีภาวะอาการที่ก้าวร้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือทำร้ายร่างกายหรือทำลายข้าวของขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะอย่างที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆทีนี้ในบางรายนะคะ บางรายที่มีอาการถอนพิษสุราซับซ้อนที่เสี่ยงต่อการเป็นอันตรายตามมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอาการถอนพิษสุราค่อนข้างรุนแรง อย่างเช่น เมื่อหยุดดื่มภายใน1วันเนี่ยมีอาการเหมือนคนถอนพิษสุราอย่างที่พูดมาทั้งหมด แต่อาจจะรุนแรงกว่าเพราะภายในวันเดียวเองนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมุติว่าเคยมีประวัติเรื่องของ การถอนสุราแบบที่ว่ามานี้ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่แล้วเนาะหรือคนที่มีอาการทางจิตนะคะมีอาการชักมีอาการสับสนหรือเพ้อคลั่งแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงที่จะมีอาการแสดงอาการแบบถอนพิษสุราแบบนี้ขึ้นได้มากกว่าคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะรีบพากันไปรักษานะคะ
ค่ะแล้วนอกจากอาการถอนพิษสุราที่เป็น
ทางร่างกาย
เป็นอาการค่ะแล้วยังมีโรคทางจิตเวชอื่นๆที่เกิดจากสุราอีกไหมคะ
โอ้มีเยอะเลยค่ะ การดื่มสุราเนี่ยอย่างที่บอกที่เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่าก็ดื่มกันโดยทั่วไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ดื่มไม่ให้ผลิตเนาะคนก็จะมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆแล้วมันซ่อนอันตรายที่เกิดขึ้นตามมาในภายหลังเยอะเลยนะคะ การดื่มเหล้าหรือการดื่มสุราเนี่ยทำให้เกิดโรคทางจิตเวชได้อย่างที่คุณทัศวรรณสงสัยนะคะ
ค่ะ
โรคที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นโรคจิตเนาะโรคซึมเศร้านะคะอารมณ์แปรปรวนนะคะหรือว่าพฤติกรรมที่ก้าวร้าวควบคุมอารมณ์ควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ทีนี้โรคซึมเศร้าในสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลายๆครั้งเนี่ยก็ปรากฏว่าโอ้หลายคนเนี่ยมองเห็นคุณค่าในตัวเองลดต่ำลงเพราะว่าการดื่มสุราเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ อาการที่เกิดขึ้นพวกที่เราคุยกันมาเท่านั้นเนาะแต่ว่าการดื่มเหล้าเนี่ยหรือการดื่มสุราเนี่ยผลตามมาจากอาการถอนพิษหรืออาการข้างเคียงต่างๆก็ยังทำให้มีผลกระทบต่อการทำงานได้ไม่ดีเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะเงินทองไม่พอใช้ขาดรายได้หรือว่าใช้เงินที่มีเนี่ยไปซื้อเหล้าหมดเนาะดังนั้นปัญหาเศรษฐกิจก็ตามมาหรือปัญหาครอบครัวก็เกิดขึ้นอีกนะคะขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งลูกไม่เชื่อฟังอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าแล้วก็มีโอกาส ที่ไปกระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคจิตโรคซึมเศร้าพวกนี้หลายครั้งนะคะที่เราเจอก็มีความเสี่ยงของการฆ่าตัวตายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเราจะเห็นได้ว่าการดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะทำให้เกิดผลกระทบทั้งร่างกายและก็จิตใจเยอะแยะเลยนะคะแล้วเราจะมีวิธีการที่เราจะมาควบคุมการดื่มหรือว่าลด
ใช่ค่ะ
การดื่มหรือเลิกดื่มสุราได้อย่างไร
ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปถึงขั้น รุนแรงนะคะหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดโรคทางจิตเวชอื่นๆรวมไปถึง
ค่ะ
ปัญหาสุขภาพร่างกายอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเรารู้ตัวแต่เนิ่นๆเนาะหรือว่าเรารีบจัดการป้องกันซะแต่เนิ่นๆจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะอย่างแรกเริ่มมีคนทักละหรือเริ่มรู้ตัวว่าเรากินเยอะละหรือลองมาพิจารณา ลักษณะการดื่มของเรานะคะดื่มทุกวันไหมเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วลองลดปริมาณดูเนาะ
ค่ะ
คือถ้าสำหรับคนที่อาจจะดื่มเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยถ้าหยุดกระทันหันอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะอาจจะเกิดอาการถอนพิษสุรารุนแรงหรืออาจจะมีอาการชักหรืออาจจะมีอาการหมดสติได้ในบางรายที่ดื่มมาเยอะๆนานๆติดเหล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะหยุดกระทันหันจะไม่ค่อยเหมาะไม่แนะนำนะคะแต่ว่าถ้าต้องการหยุดเนี่ยอาจจะให้ไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าการรักษาทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะรักษาใน
ค่ะ
รูปแบบที่ครอบคลุมทั้งอาการที่จะเกิดขึ้นหรือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจด้วยนะคะระบบประสาทต่างๆเพราะฉะนั้นการพบแพทย์ก็จะทำให้เราได้รับ ยานะคะหรือว่าการดูแลสุขภาพอื่นๆนะคะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าไม่ถึงขั้นนั้นก็อาจจะเริ่มลดปริมาณก่อนเนาะลดปริมาณลงแล้วก็ลดความถี่ลงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราจะหยุดหรือเลิกเหล้าได้นะคะนี่ฝากถึงครอบครัวทุกๆครอบครัวแล้วก็ชุมชนที่มีคนดื่มเหล้าอยู่ในครอบครัวของเรานะคะครอบครัวและชุมชนเป็นปัจจัยที่สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ การที่เราไม่ส่งเสริมให้มีการดื่มเหล้าในครอบครัวหรือในงานต่างๆเนาะหรืออาจจะควบคุมปริมาณนะคะหรือถ้าครอบครัวไหนมีสมาชิกในครอบครัวที่ดื่มเหล้าแล้วก็ต้องการที่จะเลิกดื่มนะคะให้กำลังใจและให้การช่วยเหลือกันในการควบคุมการดื่มแล้วก็เลิกดื่มหรือว่าถ้าไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็อาจจะไปสถาน พาไปสถานบริการทางสุขภาพเนาะใกล้บ้านโรงพยาบาลนะคะใกล้บ้านก็พอช่วยได้นะคะอาจจะมีวิธีการอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการให้คำปรึกษาการให้คำแนะนำแล้วก็ บางรายที่จำเป็นจะต้องใช้ยาก็ ยินดีค่ะ
ค่ะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการกลับไปดื่มอีกสมมุติเราลดได้แล้วเลิกได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีวิธียังไงบ้างคะ
อ๋อป้องกันการดื่มซ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันที่1เนาะเราควรจะตระหนักถึง ปัญหาจากการดื่มที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะว่ามันจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมาอันที่1อันที่2อาจจะต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเราเองนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะไม่ดื่มหรือเราจะดื่มเมื่อไหร่นะคะ พยายามตั้งเป้าหมายในการไม่ดื่มเนี่ยให้ได้มากที่สุดเนาะพอเราทำได้แล้วเราก็จะมีกำลังใจในการที่เราจะทำต่อโอกาสที่เราจะย้อนกลับมาดื่มซ้ำเนี่ยก็จะได้น้อยลง
ค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ วิธีการป้องกันนะคะการเลิกดื่มแอลกอฮอล์นะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณวรรณสิริปัญโญค่ะนักจิตวิทยาค่ะจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะและก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดี ก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี